โยมเคยไหม ที่บางเรื่องมันจี๊ดขึ้นมาในใจ อยากจะเถียงกลับ อยากจะอธิบายให้เขารู้ว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้น ไม่ได้คิดแบบนั้นเลย แต่โยมเชื่อไหมว่าบางที การที่เราเลือกที่จะไม่พูดอะไรเลยต่างหากที่เป็นคำตอบที่ดีที่สุด อาตมาเคยเห็นนะ โยมบางคนเจอคำพูดแรงๆ แต่เลือกที่จะยิ้มนิดๆ หรือแค่รับฟัง ปล่อยให้คำพูดเหล่านั้นลอยผ่านไปแบบอากาศธาตุ ไม่ได้เก็บมาใส่ใจเลยแม้แต่น้อย แล้วโยมรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น คนที่เขาพูดนะสิ บางทีเขาเงียบไปเองนะ หรือไม่ก็กลับไปคิดเองว่า เอ เราพูดแรงไปหรือเปล่า มันเหมือนกับโยมขว้างก้อนหินลงบ่อโคลน ถ้าโยมขว้างกลับ โคลนก็กระเด็นใส่โยมอีกนั่นแหละ แต่ถ้าโยมนิ่งเฉย ให้ก้อนหินมันจมลงไปเอง บ่อโคลนนั้นก็ยังคงสงบนิ่ง การไม่ตอบโต้เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้หรือว่าเราผิดนะโยม แต่มันคือปัญญาต่างหาก มันคือการรักษาใจของเราไว้ไม่ให้ขุ่นมัว และบางครั้งมันก็คือการสอนอีกฝ่ายแบบเงียบๆ ไม่ต้องเปลืองแรงเลย <laughs> ลองดูนะโยม แล้วจะรู้ว่าใจมันเบาขึ้นเยอะจริงๆ